ครับผม พูดถึงในการปลูกข้าวเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่มาแต่ละปีที่คุณบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือในเรื่องของดินฟ้าอากาศ
ครับ โอ้อันนี้จะบอกว่าเปลี่ยนไปแล้วเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมาหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาชลประทานจำได้ไหมท่านผู้ชม
อืม
ออกมาบอกแล้วว่าตอนนี้เราไม่มีข้าวปีนาปีนาปังนะ
อืม ๆ
นาปีนาปรังไม่มีสมัยก่อนนาปีคือปลูกตามฤดูฝนนาปรังเราปลูกตอนนอกฤดูและใช้ชลประทาน
ครับ ครับผม
แต่ตอนนี้วันดีคืนดีฝนจะมาก็มา ฝนอยากจะไปก็ไป น้ำอยากจะท่วมก็ท่วม อากาศเย็นก็เริ่มจะห่างหายไป
อืม
ล่าสุดนี้ที่ท่านผู้ชมเจอกันก็คือเรื่องหมาอ้อน
อาครับ
นะฮะที่ส่งเสริมอิทธิพลโซนร้อนหมาอ้อนเกิดน้ำท่วมใน สิบเอ็ด จังหวัดกระจายกันไปเกิดวาตภัย สิบสอง จังหวัด แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเราประชาสัมพันธ์เพื่อตั้งรับนะครับให้ตระหนักมากกว่าตระหนก กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับกระทรวงมหาดไทยในฐานะกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง รายงานก่อนร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือที่ผ่านไปนะฮะหมาอ้อนบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนประกอบกับมรสุมเนี่ยบริเวณอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นเช่นนี้นะครับจะทำให้ตอนบนเนี่ยภาคเหนือมีฝนตกมากยิ่งขึ้นในส่วนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก และที่ผ่านมาหลายพื้นที่เนี่ยมีฝนสะสมมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรผมจะไปช้าๆนะ ถ้า หนึ่งร้อยมิลลิเมตรท่วมครับ
อืมครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงขั้นฉุกเฉิน และปริมาณน้ำในแม่น้ำสายหลักปิงวังยมน่านลำสาขาป่าสักเหล่านี้เองท่วมท้นลำสาขาที่มีปริมาณมากรวมเรื่องลุ่มป่าสักลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำมูล รวมการระบายน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาอยู่โซนตั้งแต่จังหวัดนครนครสวรรค์เป็นต้นมานะฮะ
ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังน้ำล้นตลิ่งเฝ้าระวังในห้วง ยี่สิบสี่ ถึงวันนี้วันสุดท้ายแต่การระบายตอนนี้ณล่าสุดนะครับข้อมูลณล่าสุดบานประตูระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยายกระดับขึ้นเปิดเพื่อระบายน้ำเหนือเขื่อนตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อไม่ให้จังหวัดนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลก
อา ครับ
ได้รับความเดือดร้อนแต่ปัญหาคือคนที่อยู่อยุธยาเช่นบางบาน
ครับผม อืม
ต้องระวังนะครับ
ครับ สำหรับปัจจุบันนี้นะฮะ ยังคงมีสถานการณ์ในพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะครับ จากหมาอ้อนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คือจังหวัดลำปาง เพชรบูรณ์ อุบลราชธานี อุดรธานี บุรีรัมย์ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา นครนายก พระนครศรีอยุธยา และอ่างทองนะครับ รวม ยี่สิบสาม อำเภอ หนึ่งร้อยหก ตำบล สี่ร้อยห้า หมู่บ้าน ภาพรวมกับสถานการณ์ในบางพื้นที่ระดับน้ำเพิ่มขึ้น บางจุดระดับน้ำยังทรงตัวครับ ประสานพื้นที่เร่งระบายน้ำ และดูแลผู้ประสบภัยแล้วนะครับ ส่วนสถานการณ์วาตภัยในพื้นที่ สิบสอง จังหวัดนะครับ ก็ได้แก่ แม่ฮ่องสอน พะเยา ลำปาง ลำพูน สุโขทัยกำแพงเพชร
อืม
อุดรธานี กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ตราด ปราจีนบุรี และอ่างทอง รวม ยี่สิบสอง อำเภอ สี่สิบ ตำบล เจ็ดสิบสอง หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย เก้าสิบเอ็ด หลัง ไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ ขณะนี้สถานการณ์ยุติแล้วในทุกจังหวัดนั่นเองนะครับ
ก็ปภนะครับเร่งระบายน้ำในส่วนที่มีอยู่ในขณะนี้ผมใช้คำว่าผันน้ำแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกๆคนจะมองในมุมของอุทกภัยอย่างเดียวการผันน้ำตรงนี้เนี่ยจะมีการผันน้ำลงพื้นที่เก็บกักน้ำใหญ่กลางเล็กและเขื่อนหลักของเราด้วยและในลำสาขาที่มีการถากถางหรือว่าขุดลอก
อืม ครับผม อืม
เนื่องจากว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเมื่อเข้าสู่ฤดูแล้งหรือว่าฤดูที่
ครับ
ไม่มีน้ำหรือไม่มีฝนเราจะมีลำน้ำสาขาที่มีน้ำคงคลังอยู่ที่ท้องน้ำเนี่ยเพื่อใช้ในการเกษตรด้วยเพราะอย่าลืมว่าลำน้ำที่พาดผ่านต่างๆนอกจากทำการเกษตรแล้วคุณพิพัฒน์อปทบางอปทมีหัวสูบน้ำดิบ
อืม
จากลำน้ำสาขาหลักเหล่านี้ดังนั้นชลประทานเองต้อง balance ให้ดีระหว่างเรื่องของการระบายน้ำที่ได้รับความเดือดร้อน
ครับ
และคงคลังของน้ำที่จะใช้ในช่วงอีกหกเดือนแล้งที่เราจะถึงซึ่งต้องพูดคุยกับกรมอุตุนิยมวิทยาควบคู่กันไปไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นว่าเราเทน้ำทิ้ง
อา
แล้วที่เหลือไม่มีน้ำมาเทเติมแก้วแล้ว
ครับ
เราเดือดร้อน
อา ถูกต้องนะฮะ
นะครับ
อันนี้คือสิ่งที่ต้องบริหารจัดการไว้ เดี๋ยวช่วงคุยให้เคลียร์นะฮะเราจะไป
ครับ
เอ่อ ขออภัยครับ ช่วงสรรหามาเล่า
สหามาเล่า
เราจะไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ด้วย
ดี
จุด เรียกว่าจุดบรรจบเนาะของแม่น้ำสี่สายปิงวังยมน่าน
ถูกต้องเพราะว่าห่วงที่เราประชาสัมพันธ์หลายวันที่ผ่านมาเราไล่ตามสายน้ำเลยนะคุณผู้ชมเราประชาสัมพันธ์น้ำฝนตกที่ลำปางมาก
ครับ
มาที่จังหวัดสุโขทัยมากอ่ะคราวนี้มาถึงปลายทางปิงวังยมน่านพอรวมกันแล้วเนี่ย
เจ้าพระยา
เจ้าพระยาพอไปถึงเจ้าพระยาจากนี้เป็นต้นไปอีกกี่กิโลเมตรที่เราจะได้รับความเดือดร้อนหรือไม่จนกว่าจะถึงเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาท
อืม ครับ
เดี๋ยวไปพูดคุยกันในช่วงสรรหามาเล่า